นายมาหาฉันถึงที่นี่ มีธุระอันใดหรือ ผมรู้ว่าท่านทำให้คำอธิษฐานสามารถเป็นจริงได้ ผมจึงดันด้น ปีนภูเขาสูงชัน หนีจากฝูงไดโนเสาร์เพื่อมาขอพรจากท่าน <laughs> นายมาถูกที่แล้วล่ะ เอาล่ะ ฉันเห็นความพยายามของนาย ฉันจะให้นายขอพรได้ข้อหนึ่งแล้วกัน นายอยากได้อะไรก็ขอมาได้เลย จะจริงเหรอครับ ขอได้เลยใช่ไหมครับ งั้นผมขอช้างขอม้าให้น้องข้าขี่ ขอเก้าอี้จะให้น้องข้านั่งอะขอเตียงตั้งจะให้น้องข้านอนจะขอละครให้น้องข้าดู เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอ็งจะตลกกับข้าเกินไปแล้วนะ ผมขอให้ร่างกายของผมมีพลังพิเศษที่ในโลกใบนี้ไม่มีใครเทียบเคียงได้ ผมอยากเป็น number one และขอให้ทุกกองทัพเป็นลูกสมุนของผม ผมขอมากไปเปล่าอ่ะ คุณได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้อ่ะเฮ้ย จัดไป มันตึงเปี้ย โอมเพียง เพลงเปิดตัวมา สวัสดีครับทุกคน พบกับช่อง Slot Gamer กันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Totally Accurate Battle Simulator วันนี้ผมจะพามาสร้างตัวละครจากเรื่อง Wonder Woman เพื่อมาสู้กับทุกกองทัพภายในเกม และตัวร้ายที่ผมได้สร้างขึ้นมาเอง จะเป็นยังไงไปรับชมกันได้เลยครับ ครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้สร้างตัวละครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเราจะมาเริ่มลุยที่กองทัพแรกกันเลยนะครับทุกคน แล้วโหมดที่ผมเล่นจะเป็นโหมดที่ผมบังคับเองนะครับ เรามาดูกองทัพแรกกันเลยครับ ที่เราต้องต่อสู้ นี่ครับทุกคน แล้วก็นี่คือตัวร้ายที่ผมได้สร้างไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าตัวร้ายมันจะโหดแค่ไหนนะครับผม มาเริ่มกันเลยครับ กับกองทัพแรก นี่ครับทุกคน ดอกแรก ตอนนี้ผมต้องหนีแมมมอสนะทุกคน หาตรงที่จูก่อนครับ <laughs> แกเข้ามาไม่ได้หรอก พวกแกเข้ามาไม่ได้หรอก พวกแกต้องติดหินไอ้พวกแมมมอสตัวโต นี่ไงครับ หลบแบบดิจิตอล นี่ อุ้ย ทุกคน เฮ้ย ไอตัวร้ายเราลงมาแล้ว ต้องรีบหนีแล้วเรา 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 หุ้ย แมมมอสตายไปหนึ่งครับ จัดการแมมมอสก่อนครับ ตอนนี้ถ้าแมมมอสเอ้ย นี่ไง นี่ไง ตัวร้ายของเรา แต่เรามี skill หลบ นี่ โดนไปหนึ่งดอก โดนไปหนึ่งดอก โดนไปหนึ่งดอกแมมมอสตายไปแล้วนะครับ แล้ว นี่ อุ้ยดอกนี้ไม่โดน ดอกนี้ไม่โดนดอกนี้โดนหรือเปล่าต้องซ้ำอีกดอกหนึ่งต้องซ้ำอีกหนึ่งดอกอุ้ย โอ้โห โหดไปแล้วนะ แกจะโหดไปแล้วนะโอ้โหชนะครับทุกคนกับกองทัพแรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกองทัพที่2กันเลยนะครับทุกคนว่าจะเป็นยังไงกันต่อ โอ้ฉันจะฆ่าแกให้ได้เลยไอ้วันเดอร์วูแมนนี่ ฉันเป็นคนสั่งการทุกอย่างเองเพราะตอนนี้ฉันได้รับพลังพิเศษที่ไม่มีใครเทียบเคียงได้อาจารย์ให้มาเฮ้ยแปลงร่างเรียบร้อย วันเดอร์วูแมนของเราครับจะมีใครล้มลงได้หรือไม่ลุย ลุยเฮ้ยไอ ตอนนี้ผมโดนเหยียบไปแล้วครับ เราต้องหลบหลังหินทุกคน เพราะหลังหินไม่มีใครเข้ามาได้ หลบแล้วเราก็จุก จุกแล้วเราก็หลบนี่ นี่ ค่อยๆเก็บไปทีละตัวครับ นี่ โดน skill สายฟ้าหน่อยเป็นไง โดน skill สายฟ้าหน่อยเป็นไงหลบหน่อยครับทุกคน ยา ยูหู ยา โอ้โหโอ้โห มันลงมาแล้วครับไอตัวร้าย หลบหลังหิน เฮ้ยโอ้โห โหดเกิน โหดเกินโหดเกินไปแล้ว โหดเกินไปแล้วแต่ไม่เป็นไรครับพี่มี skill สายฟ้า นี่ แกเข้ามาทำอะไรฉันไม่ได้หรอกโอ้โหชนะไปแล้วครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกองทัพที่3กันต่อนะครับทุกคนว่าจะผลออกมาจะเป็นยังไง โอ้โหแล้วนี่อะไรเนี่ยเฮ้ยจะไปได้ไหมเนี่ยโดนหินทับเนี่ยฮะ โอ้โห เดี๋ยวลุยกันเลยนะครับทุกคน โอ้โห ผมหลบไม่ทันเลยอ่ะ นี่ ยิงแล้วก็หนีครับยิงแล้วก็จุกยิงแล้วก็จุก โอ้โหเฮ้ยทำไมหินมันแม่นขนาดนี้วะทุกคน ข้างหลังเราลงมาแล้วเราต้องกำจัดตัวฮิวกันครับนี่กำจัดได้หนึ่งกำจัดได้สอง โอ้หินแม่นมากอะทุกคน นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงกำจัดหินไปด้วยครับ นี่ไงจะยิงหินใส่ข้าเหรอเฮ้อ รู้ไหมว่าข้าเป็น Wonder Woman Wonder Woman นี่นี่ นี่ไง โอ้โดนหินอีกแล้วทุกคนหินแบบกะระยะยิงใส่เราแม่นมากครับ นี่ กำจัดหินตัวนี้ก่อน นี่ไงนี่ไงเฮ้ยไอตัวร้ายตกลงมาแล้วครับทุกคน อ่ะเหลือคิงครับตอนนี้เหลือคิง2ตัว คิง2ตัวเหรอฟันให้ถึงค่าซี่ฟันให้ถึงค่าซี่คิง นี่ไง นี่ไง ถึกเหรอถึกเหรอ ล้มไปหนึ่งแล้วครับคิงล้มไปหนึ่งแล้วครับ จูก่อนครับทุกคน จูก่อนครับทุกคนตอนนี้หนีหนีหนีแล้วก็ยิง นี่นะเฮ้ยไม่ทำไมมันล้มยากจังทุกคน หรือว่ามันมีเกาะโอ้ล้มไปแล้วครับ ตอนนี้อ๋อ นายอยู่นี่แล้วโอ้ มาไม่ทันตั้งตัวเลยนะ มาไม่ทันตั้งตัวเลยนะแบบนี้ก็ต้องปิวสิครับ โอ้โดนเหมือนกันครับเรา นี่ไง นี่ไง ไหนพลังพิเศษของแกแกจะเป็นอันดับหนึ่งได้ยังไง ฉันมันตัวพระเอกเลยนะโว้ยโอ้โห ดูครับทุกคนฉากนี้ ปล่อยพลังสายฟ้าแบบเท่มากอะทุกคนดูดิ โอ้โหอย่างเฟี้ยวครับ บอกแล้วว่าพี่มันโหด แกต้องไปฝึกมาใหม่มั้งเนี่ยต้องไปขอพรข้อใหม่มามั้งเนี่ยมาครับทุกคน เดี๋ยวรอบนี้เราเพิ่มเป็น2กองทัพเลยนะครับ เรามาดูว่า ตัวละคร วันเดอร์ วูแมน เราจะล้มลงได้หรือเปล่านะครับ แล้วตัวร้ายก็ยังยืนอยู่บนภูเขานะครับ มาเริ่มกันเลยไป ต้องสู้ให้ได้นะครับต้องสู้ให้ได้เราต้องหาที่หลบก่อนเพราะเรามีตัวคนเดียวโอ้ยตอนนี้เราโดนงูกัด งูกัด อื้อ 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 ไม่เป็นไรเรามีพลังพิเศษไม่ต้องห่วงครับ ไม่เป็นไรเรามีพลังพิเศษ สู้ดอสู้ดอ โอ้โหตอนนี้โอ้โหตอนนี้เราไม่ได้ตั้งตัวเลยครับทุกคน เราแทบไม่ได้ตั้งตัวเลยครับหนีก่อนครับตอนนี้ต้องหนี หนีหนีหนีแล้วก็โอ้ย ผมว่าต้องแพ้ไหมเนี่ยอึ๊บชึบ มากองกันเยอะๆ มากองกันเยอะๆแบบนี้พี่ก็โอ้โหโอ้โหไม่ได้ตั้งตัวเลยทุกคนทุกคนเลือดตอนนี้ต้องหนีครับต้องหนีต้องหนีต้องหนีเฮ้ย พระเจ้าเลือดฉัน มาผมจะสู้ให้ดู เอ้ยโอ้โหเลือดเหลือดอกเดียวอ่ะ ไม่แพ้ไม่แพ้ไม่แพ้ไม่เหลือครับ โดนจนได้ครับทุกคนโอ้โหสองกองทัพ เละเลยครับทุกคน เดี๋ยวเราปรับมาเหลือกองทัพเดียวดูนะครับ ว่าเราจะเอาลงเหมือนเดิมหรือเปล่า เพราะว่าเมื่อกี้สองกองทัพเราเอาไม่ลงครับทุกคนมาเดี๋ยวเริ่มกันเลย มาเลยมาเลยโอ้ นี่ มังกี้เหรอ มังกี้เหรอโอ้โหมังกี้มี เหมือนจะมีเกาะสะท้อนอ่ะทุกคน นี่ไง นี่ไง ลอยขึ้นบนฟ้าแล้วไง มังโอ้โห skill เราไม่ปล่อยเฮ้ยตอนนี้ตัวร้ายเราลงมาแล้วทุกคน เราต้องรีบหนีแล้วครับ เราต้องรีบหนีแล้วครับเพราะตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้ต้อง กำจัดมังกี้ไปหนึ่ง กำจัดมังกี้ไปสอง นี่ โดดมาอย่างนี้ พี่ก็ยิงใส่หน้าสิครับ มา มา มาเลยโอ้ มาหนึ่งหนึ่งกันเลย เฮ้ยไอ้ร้อยตัวร้ายเราไปไหนทุกคนเนี่ย โอ้มังกี้แยกร่างครับ เละเละโอ้โหเละเละไม่ให้ตั้งตัวเลยเหรอ ไม่ให้ตั้งตัวเลยตอนนี้เราต้องหลบมุมก่อนครับ ไหน ไหนอะ ไหนอะมาดิ มาดิ ปิ้วโดนไหมครับโอ้โหไม่โดนอ่ะทุกคน ดอกนี้โดนไหม โอ้ นี่ไงพากองทัพมาเหรอ ควบคุมได้เหรอมีลูกสมุนใช่ไหม แกมีลูกสมุนใช่ไหม ต้องเอาสายฟ้า ข้าไปกิน เป็นยังไงล่ะ โอ้โห ช็อตนี้เจาะเข้าไปกลางๆลำครับทุกคน <laughs> ท่าสวยมาก ครับทุกคนรอบนี้ผมจะเพิ่มเป็นอีก2กองทัพนะครับก็คือมี2กองทัพแล้วมาดูว่าผมจะเอาลงหรือเปล่านะครับ มา เราต้องชนะให้ได้2กองทัพอ่ะ หวานหมูเลยลุย โอ้ดอกนี้ต้องหาที่หลบก่อนครับเพราะว่ามันมีม้าเร็ววิ่งมาทุกคน นี่ไงนี่ไง นี่ไงตัวนี้ไง นี่ไงตัวนี้ไงตัวนี้ไง แล้วก็มีตัวที่มันยิงสมอมา โอ้ โอ้ ผมวิ่งไปทางนู้นก่อนแล้วกัน วิ่งไปทางนู้นก่อนกันวิ่งไปด้วยยิงไปด้วยโอ้โห หมาเหรอ มาทีละตัวดิโอ้โห ล้มม้าก่อนครับตอนนี้ล้มม้าก่อนครับตอนนี้โอ้โห พวกโจรสลัดนี่มันโหดร้ายเสียจริง โหดร้ายเสียจริง เอาลงไหมเนี่ย เละเละ เฮ้ยอย่าเราอย่าโดนดึงนะถ้าเราโดนสมอดึงนี่ก็คือจบเลยครับ อ่ะ ม้าล่อม้ามันมาทางนี้ก่อนทุกคน เออเออ เออเออยิงม้ามันยิงม้ามันทุกคน หลบ หลบแล้วเราก็ยิงอุ้ย นี่ไง โอ้ตัวร้ายลงมาด้วยมา จะสู้จนหยดสุดท้ายเลยทุกคน โอ้ เฮ้ยลุกเร็วโอ้โห ทุกคน นี่ไง โดนไปอีกหนึ่ง โอ้แก๊งไพเรตนี่มันเลือดเยอะซะจริงๆครับ แต่เราก็ไม่หวั่นแต่ว่าเราก็เรียบร้อย เฮ้ย โอ้โห เละเลยมันชนะเราว่ะทุกคน นี่ อย่างหล่อดูปล่อย skill มา เละเลยวันเดอร์วูแมนกู สองกองทัพสู้ไม่ไหวงั้นเปลี่ยนเป็นกองทัพเดียวแล้วกัน <laughs> จะได้ไม่น่าแตกมาวันเดอร์วูแมน ต้องชนะนะไป ไป กำจัดโครงกระดูกก่อนเพราะว่ามันบางที่สุด โอ้โหตอนนี้มีแรปเปอร์ด้วยเอ้ยไม่ใช่แรปอะไรอ่ะผมพูดผิด มาแต่เราไม่กลัวแต่เราไม่กลัว แต่เราไม่กลัวเราขอ2ดอกเราขอ3ดอกเราขอ4ดอกมันก็ไม่ตายโอ้โห แล้วตัวนี้ตัวร้ายมี2ตัวครับ นี่ไงคอมค้างไปเลยนี่ นี่
What? What the fuck?
มาถึงกองทัพสุดท้ายกันแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ก็เหลือกองทัพเดียวนะฮะ แล้วเรา จะชนะหรือไม่ มาลุยกันเลย ขี่ม้ามาเหรอ นี่ไงนี่ไงเสร็จไปหนึ่งเสร็จไปสอง โอ้โอ้โหโอ้โห นี่ยิงใส่ตัวร้ายก่อนเลย ต่อให้แก2ตัวเลย มา โอ้โห เราจะรอดไหมเรากำจัดตัวร้ายก่อนดีกว่าทุกคน ดีไหม โอ้เลือดเราลดไป2แล้วครับมันก็ยังไม่ตายนี่ กำจัดตัวร้ายก่อนแล้วกัน โอ้โหแรงมากอะแรงมากอะเผ่านี้แรงมากครับทุกคน นี่ไง ตัวร้ายเราล้มลงไปแล้วตอนนี้ก็เหลือแค่ไอ้พวกลูกน้องสมุนมันนั่นเอง แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะเรามีพลังของซุดและก็ Wonder Woman มาช่วยของเราอู้นี่ไง นี่ไงตัวเดียวเหรอนี่ไง ตอนนี้สูสีฮะเลือดผมก็ใกล้จะหมดแล้ว เลือดเราก็ใกล้จะหมดแล้ว นี่ไงชนะได้แล้ว มันหล่อจริงๆเลย สุดยอดไปเลยครับทุกคน
Okay. Yeah.
จบกันไปแล้วนะครับกับการสร้างตัวละคร Wonder Woman และตัวร้ายที่ผมสร้างขึ้นมาเองถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำต่อด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบาย